ได้หมีมาเป็นเพื่อนละ โอ้ ตรงนี้นี่เอง จัดการเลยพ่อหนุ่ม รู้สึกว่าด้านหน้านั้นจะมีอันตราย จัดการเลย อู้ อู้หมีกู โอ้ โอ้ย มันวนมาแล้วรถจับเด็ก รถจับเด็กเยอะมากเลยแถวนี้ อันตรายมาก เราต้องปล่อยหมีของเราไป เพราะว่า เราถนัดโดดเดี่ยวเดียวดาย โอ้ มีพ่อใหญ่ไฟ เรียบร้อย แถวนี้มีภารกิจใกล้เคียง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา เฮ้ย ใจเย็น หวัดดีพ่อใหญ่ ผมมาทำภารกิจ เฮ้ย หวัดดี ลิฟต์ โอ้ย โคตรเท่ อีก 700 เมตรถึงเป้าหมาย เราต้องรีบไป ภารกิจเสริมนะเนี่ย มีฮอลาดตระเวนด้วย โอ้